ผมถูกเกลียดเพราะคำพูดของคนอื่น เคยถูกมองว่าไม่ดี จากเรื่องเล่าของคนที่ไม่รู้จักผมจริงๆ แต่ผมเลือกที่จะไม่แก้ตัว และไม่พยายามทำให้ใครรักผม ผมใช้ชีวิตในแบบของผม ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง ผมเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะทุกครั้งที่มอบใจให้ใคร ผมให้ด้วยความจริงใจ หากไม่ได้ความจริงใจกลับมา ผมก็แค่ดึงความจริงใจของผมคืนกลับมา ผมไม่ข้องเกี่ยวกับคนที่ทำให้ผมรู้สึกแย่ และไม่สนใจกับคนที่ทำให้ผมไม่สบายใจ แม้ไม่ได้พูดตรงๆ แต่ผมจริงใจกับสิ่งที่ผมทำ ข้อเสียผมอาจมีมาก แต่ผมไม่เคยคิดร้ายกับใคร ทุกอย่างที่ผมทำ ผมทำอย่างตรงไปตรงมา ไม่เคยใส่ร้ายใครลับหลัง และเมื่อรักใคร ผมรักด้วยใจที่แท้จริง นี่คือผม คนที่ยอมถูกเกลียดแต่ไม่ยอมเปลี่ยนตัวเอง คนอิจฉาไม่เคยเหนื่อยจากการจับตาชีวิตคนอื่น แต่สุดท้ายก็ไม่เคยมีเวลาพัฒนาตัวเอง ระวังอย่าเสียพลังให้คนแบบนี้ และอย่าเผลอเป็นคนแบบนี้ด้วยเช่นกัน ขอบคุณบทความจากชาวเน็ตนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบบทความนี้และชอบภาพบรรยากาศแบบนี้รบกวนเพื่อนๆช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ